นะแม่
ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ขู่สู่คนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้แอดมาเยี่ยมวังปู่ย่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะปู่ย่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะปาฏิหาริย์มีกิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะอันนี้เป็นความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคลเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทุกอย่างเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นตัวดีตัวเด็ดตัวเลขแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะอันนี้แอดพามา เยี่ยมมายามเนาะคะ องค์ปู่องค์ย่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ โอ้คุณน่ะพี่น้องเห็นลูกแก้ว ค่ะเนาะค่ะพี่น้อง เวียงวังปู่ย่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่แหละภาพที่เฮา เห็นอยู่ต่อหน้านี่เนาะค่ะ ความเชื่อความศรัทธาบารมีก็เกิดเนาะค่ะพี่น้องค่ะเชื่อและศรัทธาเนาะค่ะองค์ปู่องค์ย่าบารมีเกิดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แอดเห็นกะอึ้งเนาะค่ะนี่เป็นสถานที่ส่วนบุคคลนะคะพี่น้องเด้อเป็นสถานที่ส่วนบุคคลเนาะค่ะแต่ว่าเฮ็ด คักกวัดค่ะพี่น้องค่ะงามค่ะอลังการ ค่ะงามนะคะ มาจากบารมีล้วนๆค่ะพี่น้องค่ะบารมีนะคะความเชื่อความศรัทธาบารมีเพิ่นก็เกิดเนาะค่ะพี่น้องเนาะสร้างนี่บ่แม่นงบน้อยๆล้านนะคะพี่น้องเด้อ ค่ะเสื้อสีแล้วทุกอย่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะโครงสร้างองค์ปู่ แอดสิพาเบิ่ง รอบๆ องค์ปู่องค์ย่านี่เด้ที่เรา เห็นองค์ปู่องค์ย่า นะคะบริเวณรอบๆเฮ็ด
มันเดี๋ยว
แม่นเพิ่นกัน ค่ะพุ่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ องค์ปู่องค์ย่า
ให้เบิ่งค่ะ
อันนี้เพิ่นสร้างด้วยนิมิตหมายเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ นิมิตออกมาแบบใดก็สร้างแบบนั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะชัดนะก็ ครบทั้งสี่ทิศเด้อค่ะพี่น้องเด้อฉัตรเงินฉัตรทองเนาะค่ะพี่น้อง โอ้
ส่วนแม่อันแม่เนาะองค์แม่เนาะ
งามงาม
สวย
ไปกราบขอพรปู่นะลูก ขอ ค่ะ สาธุ นะคะ FC แฟนช่องที่เขามาเบิ่งมาชมแล้วก็ให้โชคให้มันไปนำกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้ เดี๋ยวแอดสิไปขอพรนำปู่ก่อนนะคะพี่น้องเด้อ องค์ปู่องค์ย่า FC ก็ขอพรไปนำกันนะคะ
อะยะโสสุติเทวะปูเชมิ อยังมหานาโค อิทิมันโตชุติมันโต
แล้วแอดไปขอพรกันนะพี่น้องเด้อ FC ก็ขอไปนำกันเด้อค่ะพี่น้อง
มหานาคัง โอเทมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวา ปูเชมิอะยังมหานาโค อิทิมันตุชุติมันโตอิมุเทกาเลนะมหานาคังโอเทมิ กายะวาจาจิตตังอหังวันทา บันเลนาคิเนวิสุทธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทา บันเลนาคิเนวิสุทธิเทวาปูเชมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทา บันเทวิสุทธิเทวาปูเชมิ เวสันตวิสุทธิ ปิยานาคะ เวสันตวิสุทธิ เทสุขมันเด้อไปเฮ็ดด้วยกันในห้องหลังคาศาลาการเรียนพี่น้องจ๋า เอาแจกหน่อยมารีเข้ามามา เข้า
สุภารวยเป็นยังไงสุภารวย
จ้าสวัสดีค่ะ
เป็นยังไงมาเยี่ยมวังปู่ย่า
ขนลุกค่ะปลื้ม
ป
ปิติเลย
ลื้มปิติ
จ้ะ
แนวบ่เคยเห็นก็ได้เห็น
แม่นค่ะพื้นที่ส่วนบุคคลพร้อมเนาะปานวัดค่ะพี่น้อง
แนว ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
ไอ้สิ่งมงคลก็เห็นหมด
จ้ะแม่น
เป็นบุญตา
จ้ะเป็นบุญตามีหลายอย่างเลยพี่น้อง
ค่ะโอ้เป็นบุญเนาะค่ะบางอย่างเฮาก็ เป็นบุญตาเนาะที่ได้เห็น
ค่ะแม่นค่ะ
ค่ะ ค่ะ เอา ถ้าได้ตัวดีตัวเด็ดก็เฝ้าบอก FC เลยเด้อจ้ะ
จ้า ใช่ค่ะ เหลี่ยมตา อืม โอ้ยเจ็บเลย
อืม เดี๋ยวแอดสิไปจับมุมเทิงมาให้เบิ่งนะคะพี่น้องเด้องามค่ะ ค่ะองค์ปู่องค์ย่า ให้ลูกให้หลานแม่ โชคมีหมาน มุงหลังคาทำมาจอกให้แล้วเด้อปู่ย่า อยู่ซ้ายลูกก็นำมาหาปู่กับย่า ค่ะอันนี้มุมสูงนะคะพี่น้องเด้อมุมอยู่เทิง ไม่กราบวังยาขอพรปู่ย่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอพรปู่ย่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะเป็นความเชื่อความศรัทธาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ลูกหลานพญานาคซะแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นบ่ปล่อยให้เฮาอดเฮาอยากดอกค่ะพี่น้อง ส่วนมากเพิ่นก็ฮ้อนสิ ตายกับปอดมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ให้ว่าเป็นลูกปู่ลูกย่าแล้วเนาะค่ะแนวดีๆก็สิเข้ามาในชีวิตในครอบครัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะสิ่งดีๆสิ่งงามๆก็เข้ามาในชีวิตเฮาเนาะค่ะ แนวใดปาฏิหาริย์เกิดขึ้นหลายๆอย่างเฮาก็เป็นบุญเก่าบุญหลังเฮาเนาะค่ะเรื่องถูกเลขถูกเบอร์ก็คือกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะบางเทื่อบุญพาวาสนาเฮาน้อยเฮาไปซื้อหลายมันก็หลุยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นเฮาก็วิเคราะห์เอาตามซ้ำกำลังเฮาหรือว่าบุญเฮามีเนาะค่ะพี่น้องเนาะเวลาถือผิดก็อย่าว่าทางช่องเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะแอดมาขอพรเนาะค่ะกับปู่ย่าฝากตอน FC แฟนช่องนำเนาะค่ะขอให้เฮงให้ปังให้ดังให้รวยสุขภาพแข็งแรงสู้ขู่สู้คนค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณ FC แฟนช่องสุขุสุคนที่บ่ทิมบ่ป๋าบ่ราบ่ไร่เนาะค่ะพี่น้องค่ะมาเป็นกำลังใจให้ทั้งช่อง พร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่โชคดีเมื่อวานนี้ก็ ดีใจนำเนาะค่ะ สำหรับ FC แฟนช่องเนาะคะที่อยากได้วัตถุมงคลเนาะค่ะของปู่สามพันตาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปู่บอกบ่ต้องล่อหอด วันที่1กับวันที่16เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เฮาเอาไปตั้งแต่วันจันทร์พุธศุกร์นะคะพี่น้องค่ะจันทร์พุธศุกร์นี่ มื้อละ 20,000 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ 3 มื้อได้ เอาแบบน้อยๆ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ จันทร์พุธศุกร์เนาะค่ะ มื้อละ 20,000 หรือ 30,000 อาทิตย์หนึ่งมี 3 มื้อ เฮาก็สิได้มีทุนไว้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นความโชคดีของแอดมิน Pr.Pharloiเนาะค่ะ ซึ่งครูบาอาจารย์ดังๆ เจ๋งๆ ก็ได้เดินทางมาเยี่ยมมายามนะคะ มาขอพรจากปู่ใหญ่เฮาได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ขอสิ่งหนึ่งประการใดที่บ่ผิดต่อกฎหมายบ้านเมือง พลันสำเร็จแน่นอนนะคะพี่น้องค่ะ ปู่ใหญ่เทพประทานพรนะคะพี่น้อง ซึ่งปู่ใหญ่เฮานี่ยังขาดกีบบัวเนาะค่ะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC แฟนช่องนะคะ ตอนนี้จองมา 2 กีบแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สิได้กีบบัวเพิ่นก็สิสง่างามเนาะค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะ เฮาสิเลี้ยงกีบบัวไปนะคะ เฮ็ดให้เพิ่นก็สิงามเลยค่ะพี่น้องค่ะ องค์พระก็ได้เจ้าภาพทางไอ้พระเกศนะคะพี่น้องค่ะ พระเกศนี่ได้เจ้าภาพทางตลาดหนองไผ่นะคะพี่น้องค่ะ ขอนแก่นเฮานะคะ แอดก็กราบขอบพระคุณเจใหญ่ใจสปอร์ตทางตลาดหนองไผ่ขอนแก่นนะคะพี่น้องเด้อ กับพี่น้องสุขุสุคนที่ทางขอนแก่นเนาะค่ะ ได้ร่วมบุญมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ขอให้บุญหนุนนำครอบครัวพ่อแม่พี่น้องทุกๆ ท่านเนาะค่ะ ร้อยเท่าพันเท่าทวีคูณนะคะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะ มาสู่บัดนี้กะ โอ้ย เว้าทันได้จบเนาะค่ะพี่น้องเนาะ FC ที่ถามมาว่าแอดนะคะ ปู่สามพันตาเพิ่นว่าบ่ต้องรอฮอดวันที่ 16 วันที่ 1 เฮาก็รวยก่อนได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับ FC แฟนช่องนะคะ ที่อยากได้ของวัตถุมงคลของปู่สามพันตานะคะ ซึ่งฟันเด็ดเนาะค่ะ มาหาแอดวันจันทร์ ก็ได้แจกคนละ 2-3 หมื่นไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ฟัน 38 ตัวเดียวออก 38 เนาะค่ะ เลขลาว ปู่สามพันตานี่สิค่อนข้างแบบแม่นเลยล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เลขลาวนี่เป๊ะเลยค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย ก็ดีใจอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ เมื่อวานนี้ก็ได้รับทรัพย์เต็มๆ นะคะพี่น้องเนาะค่ะ บัดนี้สำหรับ FC แฟนช่องนะคะ ที่อยากเข้ากลุ่มแนวทางฮานอยลาวนะคะพี่น้องเนาะ ฮานอยลาว เข้ากลุ่มฟรี บ่คิดเงินแต่อย่างใดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะคะ เข้ากลุ่มฟรี บ่ว่าสิเป็นหุ้น หวยหุ้น นิเคอิ หุ้นต่างประเทศ ไต้หวัน เวียดนาม อิหยังก็ว่ากันไปนะคะพี่น้องเนาะ มีเข้ากลุ่มทุกจันทร์ถึงศุกร์นะคะ หุ้นมีถึงจันทร์ถึงศุกร์ ฮานอยลาวมีให้ทุกมื้อนะคะ ทุกรอบนะคะพี่น้องค่ะ จังใดก็ฝากไว้พิจารณานะคะพี่น้องเนาะ